สวัสดีจากอเมริกาค่ะ วันนี้ตามเทศกาล Thanksgiving นะคะ ก็ทำขนมปังซาวโดไก่งวงอีกแล้ว ก้อนนี้ลูกค้าส่งแบบมาให้ค่ะ เป็นภาพจากอินเทอร์เน็ต หนูก็พยายามที่จะทำตามเขาเนาะไม่รู้ว่าจะออกมาเหมือนไหม เพราะว่าแบบที่ส่งมามันเป็นขนมปังซาวโดแบบก้อนเล็กนะคะ และเราก็ทำแต่ก้อนใหญ่ <laughs> แบบใหญ่บิ๊กบึ้มเลย วันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เสียงก็ยังไม่ปกตินะ ยังอู้อี้อยู่ ก้อนนี้ใช้เวลาในการทำน้อยมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องตกแต่งไม่ต้องลงสีนะคะ แค่เฉือนตรงที่ส่วนที่เป็นปีก และทำขาให้น้องแค่นั้นเองเนาะ ตอนที่ทำเนี่ยแอบลุ้นมากๆเลย เพราะว่าไม่แน่ใจว่าหลังจากที่อบแล้วเนี่ยมันจะปริแตกหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่หมักแล้วเนี่ยดูแล้วมีฟองอากาศอยู่ในโดค่อนข้างเยอะนะ ทำไปก็ถ่ายรูปส่งไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ เขาก็บอกว่าตื่นเต้นมากอยากเห็นตอนที่อบแล้ว หลังจากลงรูปซาวโดไก่งวงก้อนนี้แล้วนะคะ แฟนเพจก็บอกว่าช่วยทำขนมปังรูปสัตว์อย่างอื่นด้วย อย่างหมูกบนะคะ หรือว่ากระต่ายอะไรแบบนี้ หนูก็ไปดูแบบนะคะ โอ้มันมีแบบเยอะมาก มีคนที่เขาทำไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวจะลองดูนะคะ การทำขนมปังซาวโดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการทำอาหารอย่างเดียวนะคะ มันเป็นการสร้างสรรค์งานศิลปะ เป็นการฝึกสมาธิ เป็นการบำบัดนะ ระหว่างที่เราอบเนี่ยเราก็ฝึกความอดทนด้วย <laughs> ต้องรอลุ้นว่าเดี๋ยวจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ก็หลังจากที่เราอบแล้วนะคะ น้องไก่งวงของเราก็อ้วนตุ๊บเลย <laughs> อาจจะมองไม่ค่อยออกว่าเป็นไก่งวงนะคะ ส่งรูปไปให้ลูกค้าเขาก็ถูกใจมากนะ ตอนเย็นเขาก็มารับเลย ใครอยากให้ทำขนมปังซาวโดรูปสัตว์อย่างอื่นอะไรบ้างก็บอกกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ